สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าของเราจะมาเล่าเรื่องประวัติวิสกี้กันค่ะ วิสกี้นะคะ บางคนที่เคยได้ลองชิมนะคะ ก็คงจะได้รู้รสชาติกันบ้างแล้วนะคะ ส่วนคนที่ไม่เคยกินนะคะ ก็คงจะได้เห็นจากในหนังฝรั่งกันนะคะ วันนี้นะคะร้อยเรื่องเล่าของเราก็จะมาเล่าเรื่องประวัติวิสกี้กันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดนะคะว่าการกลั่นสุรานั้นมีมาตั้งแต่สมัยใดค่ะ แต่ก็เป็นไปได้นะคะว่าขบวนการกลั่นสุรานั้นเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่า 4,000 ปีแล้วในศตวรรษที่ 12 ค่ะ การกลั่นเหล้านะคะ เริ่มเป็นที่รู้จักกันในทวีปยุโรปค่ะ หลักฐานเก่าแก่ที่สุดนะคะที่อ้างอิงการกลั่นสุราในสกอตแลนด์นะคะ นั้นมาจากเอกสารในช่วงศตวรรษที่ 15 ค่ะ เป็นคำสั่งจากกษัตริย์นะคะในปี 1494 ให้เก็บเกี่ยวข้าวเมานะคะ ให้เพียงพอต่อการผลิตอควาเวตค่ะจำนวน 500 ขวดนะคะ ภาษาละตินนะคะหมายถึงน้ำแห่งชีวิตค่ะ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าวิสกี้ค่ะ เริ่มแรกนั้นนะคะ วิสกี้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ที่กลั่นโดยบาทหลวงเท่านั้น ไม่มีการบ่มวิสกี้จนสุกค่ะ แต่จะนำไปใช้ทันทีนะคะ ในขณะที่ยังดิบๆ เนื่องจากเชื่อว่าเป็นยาที่นำไปรักษาตั้งแต่โรคอีสุกอีใสค่ะ จนถึงอัมพาต หลังจากนั้นนะคะ พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ก็ได้มีการราชดำริ ยุบอารามและขับไล่บาทหลวงออกไปค่ะ ส่งผลให้วิธีการผลิตวิสกี้นะคะ ได้รับถ่ายทอดไปยังครัวเรือน และบ้านสวนไร่นาของชาวสกอตทั่วไปค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปกรรมวิธีในการกลั่นวิสกี้ในครัวเรือนนะคะ ได้รับการปรับปรุง และค้นพบว่าวิสกี้สามารถสร้างความเพลิดเพลินใจแก่ผู้ดื่มได้ค่ะ ข้ามไปที่ต้นศตวรรษที่ 19 วิสกี้นะคะ กลายเป็นเครื่องดื่มหลักในสกอตแลนด์ค่ะ บางแบรนด์นะคะ มีจำหน่ายอย่างแพร่หลายตามร้านขายของชำพื้นเมืองค่ะ ปัญหาเดียวที่พบนะคะคือวิสกี้เหล่านี้นะคะ มักมีรสชาติที่ไม่แน่นอนค่ะ วิสกี้ที่ดื่มอย่างอร่อยอร่อยเมื่อวานนะคะ อาจมีรสชาติที่เปลี่ยนไปค่ะ ถ้าเทียบกับวันถัดมานะคะ แต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดแรกที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นนะคะ ก็คือเบียร์ค่ะ โดยจากหลักฐานจานชามต่างๆนะคะ ของมนุษย์ พบว่ามีคราบเบียร์เกาะอยู่ โดยเบียร์นะคะ เกิดขึ้นในช่วง 3,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชค่ะ ส่วนไวน์นะคะ เกิดในยุค 2,000 ปีก่อนคริสต์ศักราชค่ะ ซึ่งสาเหตุที่เบียร์เกิดขึ้นก่อนนะคะ เพราะข้าวเป็นพืชที่มีการปลูกก่อนนั่นเองค่ะ ส่วนสุรานะคะ เป็นเครื่องดื่มที่เกิดทีหลังค่ะ โดยสุราที่เกิดขึ้นชนิดแรกนะคะ ก็คือสุราหมักค่ะ เกิดจากการใช้วัตถุดิบนะคะ ที่มีน้ำตาลมาหมักกับยีสต์ ยีสต์จะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นแอลกอฮอล์ค่ะ และคาร์บอนไดออกไซด์ แต่สุราหมักนะคะ มีข้อจำกัดที่ได้ว่า ปริมาณแอลกอฮอล์ออกมาน้อยค่ะ สูงสุดไม่เกิน 15% ค่ะ สุราอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือสุรากลั่นค่ะ เป็นการนำสุราหมักนะคะ มากลั่นนั่นเองค่ะ โดยเกิดหลังจากที่โลกค่ะ มีการค้นคิดนวัตกรรมจากการกลั่น และอุปกรณ์การกลั่นขึ้นค่ะ ที่เหมือนกับสุราหมัก คือวัตถุดิบที่ใช้นะคะ จะต้องมีความหวาน เช่นผลไม้นะคะ ข้าว ธัญพืช อ้อย พืชผักค่ะ ซึ่งการกลั่นนะคะ จะทำให้ปริมาณแอลกอฮอล์มากขึ้น การกลั่น1รอบนะคะ จะได้แอลกอฮอล์ที่ทวีความรุนแรงขึ้น 2-3 เท่าเลยค่ะ กระบวนการกลั่นสุรานะคะ เกิดจากการนำสิ่งที่หมักได้มาต้มค่ะ แต่แอลกอฮอล์นะคะ มีจุดเดือดอยู่ที่ 78 องศาเซลเซียสค่ะ ขณะที่น้ำนะคะ มีจุดเดือดอยู่ที่ 100 องศาเซลเซียสค่ะ เมื่อต้มที่อุณหภูมิไม่เกิน 80 องศาเซลเซียสนะคะ สิ่งที่ระเหยออกมานะคะ เป็นไอจึงมีแต่แอลกอฮอล์ค่ะ จากนั้นนะคะได้ควบแน่นไอน้ำให้กลายออกมาเป็นหยดน้ำค่ะ ก็จะได้แอลกอฮอล์ที่รุนแรงขึ้นและก็บริสุทธิ์ขึ้นค่ะ การกลั่นสุราในรอบแรก มักจะได้แอลกอฮอล์ประมาณ 30-40% ค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ การกลั่นสุราจะกลั่น2รอบค่ะ ทำให้สุรากลั่นที่ได้นะคะ จะมีแอลกอฮอล์ประมาณ 70% เลยค่ะ สุราที่ได้จากการกลั่นนะคะ จะใสแล้วก็ไม่มีสี แต่ที่เราเห็นว่าเป็นสีอัมพันธ์นะคะ อย่างทุกวันนี้ก็เกิดจากการนำสุรากลั่นนะคะ ที่ได้ไปบ่มในถังไม้โอ๊กนั่นเองค่ะ เมื่อถึงขั้นตอนการบรรจุขวดนะคะ จะมีการเติมน้ำเพื่อลดปริมาณแอลกอฮอล์ลง เพื่อให้สามารถดื่มได้ง่ายค่ะ มีการเติมกลิ่นนะคะ หรือเติมสี เพื่อให้สีของสุราในแต่ละล็อตเท่ากันค่ะ นอกจากนี้นะคะ บางชนิดอาจจะมีการเติมน้ำตาลนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานด้วย แอลกอฮอล์ที่ดื่มได้นี้นะคะ มีสูตรทางเคมี เช่นเดียวกับแอลกอฮอล์ที่ใช้ล้างแผลค่ะ แต่แอลกอฮอล์ที่ใช้ล้างแผลนะคะ จะมีการเติมสารสีฟ้าค่ะ เพื่อทำให้ดื่มไม่ได้ แต่ความที่ยังเป็นแอลกอฮอล์ชนิดเดียวกัน ทำให้เรามักเห็นหนังบางเรื่องนะคะ นำวอดก้ามาใช้ล้างแผล แต่ปริมาณแอลกอฮอล์ก็ยังน้อยกว่ายาล้างแผลอยู่ดีค่ะ โดยวอดก้านะคะ มีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ 40% แต่แอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ มีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ 70% ค่ะ มีคำกล่าวเรียกวิสกี้ว่าเป็นน้ำแห่งชีวิตนะคะ ที่มาของคำว่าวิสกี้นั้นนะคะ ก็มาจากคำว่า use bita ค่ะ ซึ่งแปลว่า water of life นั่นเองค่ะ เพราะการใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์สมัยก่อนนะคะ เริ่มจากกลุ่มนักบวชที่นำมาใช้เกี่ยวข้องกับการรักษาโรคค่ะ เพราะในอดีตนะคะ น้ำสะอาดได้หายากมากเลยค่ะ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เมื่อได้ยามาก็เกรงว่าจะนำไปผสมกับน้ำ แล้วจะไม่สะอาดค่ะ จึงนำไปผสมกับสุราแทน ผลที่ได้นะคะ คือผู้ป่วยดูทรมานน้อยลง ทำให้การแพทย์นำแอลกอฮอล์มาเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาค่ะ ก่อนจะพัฒนามาเป็นรสชาติต่างๆอย่างทุกวันนี้นะคะ แต่สำหรับชายที่ชื่อจอห์นวอลสเกอร์นะคะ เจ้าของร้านขายของชำในเมืองคิมมานอกแล้วนะคะ วิสกี้ที่ผลิตในครัวเรือนยังไม่ดีพอค่ะ เขาต้องการให้ลูกค้านะคะได้เพลิดเพลินกับคุณภาพและก็รสชาติที่คงเดิมทุกครั้งค่ะ ที่เขาดื่มนะคะ เขาจึงผสมวิสกี้เหล่านี้ไว้ด้วยกัน จนกระทั่งนะคะสามารถผลิตวิสกี้ค่ะ ที่เขาพอใจ และใช้ชื่อของตนเองนะคะ เป็นชื่อแบรนด์ ลักษณะประเภทของวิสกี้นะคะ เราแบ่งวิสกี้ตามวัตถุดิบ ก็จะมีวิสกี้2แบบค่ะ คือแบบ grain วิสกี้และแบบมอลต์วิสกี้ค่ะ แต่เราแบ่งนะคะโดยใช้ลักษณะของการผสมค่ะ การกลั่นนะคะ เราจะแบ่งได้เป็น2แบบค่ะ คือ blended whisky และ single malt whisky ค่ะ blended whisky นะคะ คือการนำเอา grain whisky กับ malt whisky นะคะ มาผสมเข้าด้วยกันค่ะ เช่นนะคะ ชีวา จอห์นนี่วอลเกอร์ เว้นฉลากเขียว เป็นต้นค่ะ Single Malt Whisky นะคะ คือวิสกี้ที่เกิดจากมอลต์วิสกี้นะคะ ที่ผ่านการกลั่นโดยโรงงานกลั่นเพียงครั้งเดียวค่ะ ไม่มีการผสมมอลต์ชนิดอื่นนะคะ เช่นนะคะ Glenfiddich ค่ะ Blended Malt นะคะ คือวิสกี้เกิดจากการผสมมอลต์วิสกี้ต่างชนิดเข้าด้วยกันค่ะ เช่นนะคะ Johnnie Walker ฉลากเขียว Johnnie Walker นะคะ เป็น Blended Whisky ค่ะ ซึ่งไม่ได้ทำมาจากมอลต์วิสกี้ตัวเดียวนะคะ เกือบจะทุกรุ่นนะคะ ผสม grain วิสกี้ค่ะ เป็นวิสกี้ที่ผลิตจากข้าวนะคะ หรือธัญพืชอย่างอื่น ที่ไม่ใช่บาเล่เพียงอย่างเดียวค่ะ ซึ่งทำมาจากข้าวคนละพันธุ์นะคะ หรือวิธีการหมักคนละวิธีค่ะ มีเพียงฉลากเขียวเท่านั้นนะคะ ที่ทำมาจากมอลต์ล้วนค่ะ ซึ่งไม่ใช่ single malt อีกเช่นกันนะคะ แต่ก็เป็น blended malt นั่นก็คือเอา single malt นะคะ หลายตัวมาผสมกัน ปัจจัยที่ทำให้วิสกี้แต่ละยี่ห้อนะคะ มีความแตกต่างกัน ทางด้านสีสัน รสชาติ และก็กลิ่นนะคะ มีตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ที่แตกต่างค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีอิทธิพลจากหินถ่านที่เรียกว่าพีทที่ใช้ในการเผาเมล็ดธัญพืชค่ะ ก่อนที่จะมากลั่นหินถ่านที่ได้จากแต่ละแห่งของสกอตแลนด์นะคะ ก็จะทำให้กลิ่นที่แตกต่างกันค่ะ เช่นเดียวกับชนิดของยีสต์ที่ใช้ในการหมักบ่มก็ส่งอิทธิพลต่อรสชาติของวิสกี้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีอิทธิพลอื่นๆ อย่างเช่นนะคะ หม้อกลั่นรูปทรงต่างๆ และก็ที่สำคัญมากๆก็คือ น้ำที่นำมาใช้ในการกลั่นค่ะ สำหรับสกอตแลนด์นะคะ ที่มีโลแลนด์ ไฮแลนด์ และก็สเปซายก็จะมีน้ำที่รสชาติแตกต่างกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประวัติวิสกี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ